โอเค ฝั่งตรงข้ามไม่มีนักสู้อ่ะ เราต้องเจอกับใครวะ ลัวอีไปเลนกลาง เราน่าจะเจอกับนาน่านะ ฝั่งตรงข้ามมีไทเกียวด้วย ระวังไทเกียวเดี๋ยวไทเกียวมา ไถบัฟ ฮายาบุสะ โอเค นาน่าอยู่เลนกลางแสดงว่าเราเจอกับโลอี โอเคเจอโลอีจริงๆด้วย งานยากครับเวลาเจอโลอีเนี่ย ถ้าเขาเวล2เมื่อไหร่เนี่ยงานยากแน่นอนนะ โลอีถ้าเวล2นี่โอ้โห สู้ไม่ได้
2,000 years later.
ฝั่งเราไม่มีแท้งด้วย มาแล้วครับ ต้องโซน โอ้เรียบร้อยครับ คุณอันติก่อนดีกว่าสักตัวนึงดิ โอเคสวย ไปละกูไปละ กำไรแล้วได้เข้าได้2ตัว <laughs> ใจเย็นพวกใจเย็นพวกเอาตายครับฮายาบุสะ ฮายาบุสะเล่นไม่ได้เลย โดนไทเกียวป่นอ่ะ คือฝั่งเราไม่มีแท้งด้วยไง คือเซเลน่า roam เล่นได้แหละ แต่ว่าไม่มีตัวชนไง เซเลน่า roam มันดีตรงที่ว่าตายครับเซเลน่า นี่ไม่มีตัวชนไง ตายหมด โอ้ flicker ตันเลย มาเป็นไงเรียบร้อยครับ จริงๆเซเลน่ามัน roam ได้แหละแต่ว่า มันไม่มีตัวชนไงผมก็เลยต้องเนี่ย ต้องเอา ขวานสงครามแค่ชิ้นเดียว ที่เหลือเป็นเกราะ defense หมดเลยเกราะป้องกันหมดเลย เพราะว่าเราจะยืนชนให้เพื่อนไง เซเลน่ามันดีแค่เปิดป่าเท่านั้นเองนะ มันเล่น roam ได้แหละแต่ว่ามันยืนชนไม่ได้อะ เราก็เลยต้องทำหน้าที่ยืนชนเอง บวกอีกแล้วบวกอีกแล้ว <laughs> แต่ต้องการ item เหมือนกันนะเราฟาร์มก่อนต้องการ item เหมือนกัน โดนกดยากเพราะว่าฝั่งเขามีไทเกียวมันไถ buff ฮายาตลอดเลย ฮายาฟาร์มไม่ได้เลยเนี่ยแล้วก็เล่นไม่ได้ด้วย แล้วผมแพ้ทางโลอีด้วยนะ โดนโลอีกดฆ่าไป2ตัว อลูไก่ตรงนี้ครับ หน้าตายไปแล้ว โอเค อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ถอยถอยถอย ฝั่งเขาไทเกียวเล่นดีมากเลย ป่วนป่าจนฮายาฟาร์มไม่ได้อะ ใจเย็นใจเย็น โอเคเบทิกตรงนั้น ได้นะเบทิกได้นะ โอ้ยโดนโอ้ตายแน่เรา ตายแน่เรา มานี่สักตัวนึง ตายแน่ โอ้เรียบร้อย จริงๆมันต้องมีตัวชนสักตัวหนึ่งนะ ตัวชนนะ จะเล่นเซเลน่าโรมได้ครับแต่ต้องมีตัวชนสักตัวหนึ่งยูเรนัสก็ได้ ฝั่งเขาได้หลอดแล้วนะยูเรนัสก็ได้บารัสก็ได้วิจงก็ได้ลาปูลาปูก็ได้ครับ แต่ X-BORG มันแตกไวมากเลยนะเกราะป้องกัน โดนโลอีเล่นงานคือแตกไวมากเลย ถอยถอยถอยไม่เอา
Our turret is under attack.
X-BORG มันแพ้โลอี โดนโลอีเล่นงานเนี่ยโอ้เกราะแตกครับโลกาจะเล่นงานคลินตลอดเลย โลกาก็เล่นดีนะ ถ้ายังโหด นี่ขนาดเอาเกราะนะเนี่ย
Our inhibitor turret
ถอยถอยไม่เอา
destroyed. Request backup.
ตายนะตายนะ แตกหมดแล้วก่อน กิโลราโดนไหมฮายาเกือบตาย เซเลน่ารับหน้า เรียบร้อยเซเลน่าเอ้ย มานี่เด้ ไม่เข้าเลย
Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed.
เกาะอะไรอีกวะ อมตะก่อนนะใช่อมตะยังไม่มีนี่วะ อมตะ cooldown กำลัง cooldown อยู่เราขายทิ้งได้นะขายทิ้งแล้วก็ซื้อ item อื่น
Our inhibitor turret is under attack.
ฆ่าได้ไหม สวย อ้าวตาย อายาตายยังได้คลิน ตายแน่คลิน เรียบร้อย โอ้ เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โหเซเลน่า เรียบร้อยเซเลน่า หิววะมึง ใจเย็นใจเย็น ล่อ minion ครับล่อ minion อย่าให้ minion เข้าในป้อมของเราอ่ะเข้าไปตีป้อมอ่ะ ล่อให้มันมาทางนี้อ่ะเห็นไหมล่อให้มันมาทางนี้ ทีนี้เขาตีป้อมไม่ได้ไง เฮ้ย minion ไม้ตัว ดึงครับดึง เฮ้ยบล็อกมันดึงได้ไง นี่เปิดตีแม่ง โอ้โหมันมี มานี่ดิ โอ้โห มันหนีได้ว่ะ ใจเย็นนะโอมตะหายไปแล้ว เขียนเลยก่อนเขียนเลยก่อนพวกเรา
Nothing can ever heal me from the wounds of disaster.
เราต้องรอให้คลินเกิดนะแล้วก็ เราต้องยืนให้คลิน แล้วก็เปิดป่าแทนเซเลน่า
Request backup.
เซเลน่า แท็บมันเปิดป่าได้นะแต่ว่ามันยืนชนไม่ได้ เอาดิได้สวย ตายครับ เรียบร้อยถอย
Worry, I'm just
เราไม่เป็นไรเราถึกครับ โอเคได้อมตะแล้ว
Initiate retreat.
เซเลน่าเรียบร้อย อะไรของเซเลน่าเนี่ย หลอดเกิดแล้ว ได้นะได้นะ ระวังระวัง ตายแน่ตายแน่ตายแน่มานี่ดิมา เอาตายครับเรียบร้อย
Turret is under attack.
มานี่ดิเผาเผา เผา เป็นไง double kill
Shut down.
อีกวิธีหนึ่งที่จะ comeback ก็คือเราไปตัดคลิป
Turret is under attack.
ไปตัด minion ของเขา ที่บ้านของเขาเลยดูในแผนที่เล็กฮายาทำอยู่เห็นไหม
Your team destroyed a turret.
ฮายาทำอยู่ เห็นไหม ไปตัด creep ป่าของเขาเลยไม่ใช่ creep ป่าสิ creep minion น่ะไปตัดตั้งแต่บ้านของเขาเลย วิธีแรกก็คืออย่าให้ minion เข้ามาในป้อมของเราคือเราล่อให้มันออกไปข้างๆ แล้วก็วิธีที่สองก็คือ ไปตัด minion ตั้งแต่บ้านเขาเลย ได้นะ ใจเย็นครับเขาเห็นยูราแล้วเมื่อกี้ stun ดิ ตายครับ เรียบร้อยไม่ต้องระเบิดก็ได้ครับ เต่าเลยเต่าเลยไอ้เต่าหลอดเลยหลอดเลย เห็นไหมครับ ของเขาตายสี่แล้ว เรา comeback ได้นะนี่วิธี comeback นะแต่อาจจะไม่100%นะแต่ก็ ลองทำดูมันได้มัน work นะเว้ย คือล่อ minion อย่าให้เข้าไปในบ้านมัน อย่าให้ minion เข้าไปในบ้านของเราอะ ล่อไปด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้แล้วก็วิธีที่สองคือไปตัด ไปฆ่า minion ของเขาที่บ้านของเขาเลย คือในบ้านของเขาเลยเหมือนฮายาทำเมื่อกี้เนี่ย ดูในแผนที่เล็กเมื่อกี้ย้อนไปดูใหม่ก็ได้ ชิ้นต่อไปครับเพราะว่าอมตะของเราตายอมตะของเรากำลัง cooldown อยู่ ซื้ออันอื่นก็ได้ครับขายอมตะทิ้งแล้วก็ซื้ออันอื่น เนี่ยเซเลน่ารับตีนไม่ได้อะ มันเป็นเซเลน่าสาย damage ไง มันไม่มีตัวชนเนี่ย
Your team destroyed a turret.
มันเล่น roam ได้แหละแต่ว่าไม่มีตัวชนเนี่ยเราต้องเล่น เองมาดิเผาดิ ส่วนติแม่งเนี่ยตายนะเอาแทงนี่แหละ เรียบร้อยครับเขามีแทงแล้วโอเค แล้วกูจะตายโอเคสวยครับ ได้อยู่นะได้อยู่นะ เฮ้ยเคลนกลับบ้านนะดีกว่าไม่ไหวอะบ้านก่อน ถอยถอยถอย เฮ้ยอย่าตายนะ โอมตะยังไม่มาเลย กำลัง cooldown อยู่โอ้โหเพื่อนเราตายแล้วซาเลน่ามันตายบ่อยจังซาเลน่าเนี่ย โอ้โห เซเลน่า roam มันดีนั่นแหละแต่ว่า มันไม่มีตัวชนอ่ะมันต้องมีสักตัวตัวชนเอาลูกาดมาได้นะ
Destroyed a turret.
ได้นะ ได้นะ มาดิโอเค หน้าตายได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร4 ต่อ 3 4 ต่อ 3โอเคได้อยู่ได้อยู่ ฮายามัน split push ได้ แยกดันได้ฮายาเนี่ยเพราะว่ามันมี skill 2เอาไว้หนีได้ นี่วิธี comeback ครับผมก็เอามาจาก pro player อินโดเหมือนกัน เวลาจะ comeback เนี่ย แยกดันครับ หรือไปตัด minion ของเขาในบ้านเขาเลย เคลียร์แต่เกียวมา เผา เราไม่มี damage นะ <laughs> ออกแค่ขวานเนี่ยขวานสงคราม โอเคได้ไปแล้วอมตะ มาดิ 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 ตายนะตายนะ ถอย ฮายาดันแล้วฮายาดันแล้วโอเคไม่เป็นไรฮายาดันไปแล้ว เดี๋ยวล่อ minion นะ minion ต้องเข้ามาแน่นอนครับล่อ minion ครับ สวยฮายาดันได้ป่ะได้ไหมฮายา สวยครับฆ่าฮายาได้ฆ่าให้ฆ่าโลเอได้ รอครับรอ minion มา เนี่ยรออย่าให้เขาอย่าให้ minion เข้าไปในป้อมมา โอ้โหโดน ต้องเปิด ulti ใช่ไหม มาดิ
Base is under attack.
ตาย รอบไหมเนี่ย ดูทรงเหมือนจะแพ้ เฮ้ย
Enemy has
สวย
slain.
สวยค่าสองอีกตัวนึงอีกตัวนึง
Launch attack.
เอาเร็วเร็วเลย สวยครับ แต่ว่าสองตัว อีกตัวหนึ่งคือนาน่า ได้หรือเปล่าไม่รู้ กลางกลางเลยกลางเลย มาเลยกลาง นี่กลางเลย mid นั่นน่ะตัวเดียวแล้ว ได้อยู่นะ อ้าว ฝั่งเขากดยอมแพ้เฉย GG เป็นไงเป็นไง นี่วิธี comeback ครับวิธี comeback ล่อ minion อย่าให้ minion เข้าไปในป้อมเรา
Victory!
หรือไปตัด minion ที่บ้านของเขาเลยวิธี comeback